สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยวันนี้ข่าวสารที่แจ้งกับ พี่น้องอสมที่เป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ฌกสอสมแห่งประเทศไทย เนื่องจากสมาคมแจ้งกำหนดการ ประชุมใหญ่สามัญประจำปี ในวันพุธที่ แปด มีนาคม สองห้าหกหก มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับของสมาคมฌกสอสม สมาคมได้ส่งหนังสือเชิญประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองห้าหกห้า ให้สมาชิกทุกท่านแล้ว หลายคนบอกดูได้จากไหนนะครับก็ให้ทุกท่านเปิดดูจดหมายเชิญประชุมครั้งนี้ ได้จาก คิว อาร์ Code หน้าบัตรสมาชิกของท่านนั่นแหละครับ ท่านก็ใช้มือถือส่องดูนะที่ คิว อาร์ Code นะครับ ด้วยคณะกรรมการดำเนินการสมาคมได้มีมติกำหนดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองห้าหกห้า ในวันพุธที่ แปด มีนาคม สองห้าหกหก โดยให้สมาชิกลงทะเบียนเข้าประชุม ตั้งแต่เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ณ ห้อง Grand Convention โรงแรม ที เค Parade and Convention ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร เพื่อจะรับทราบผลการดำเนินงานและเพื่อพิจารณาอนุมัติ เรื่องต่างๆตามวาระ ที่สมาคมจะนำเสนอต่อที่ประชุมนะครับ ถ้าใครที่สแกน คิว อาร์ Code แล้วนะ ท่านก็จะเจอเป็นหนังสือเชิญฉบับนี้นะครับ ผมสแกนให้ท่านดูละนะครับ ด้านบนเนี่ยเขาให้ดาวน์โหลดเอกสารเชิญประชุมนะครับ แล้วก็ใครจะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้ ก็คือเอกสารฉบับนี้แหละครับ แล้วก็ใครจะดาวน์โหลดวาระการประชุมก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ผมอำนวยความสะดวก ดาวน์โหลดให้ท่านนะครับ แล้วก็จะเอาข่าวสารนี้มาเผยแพร่ ให้สมาชิกฌกสอสมได้รับฟังโดยทั่วกัน หนังสือฉบับนี้นะครับ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก เรื่องขอเชิญเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองห้าหกห้า ท่านส่องคิวเข้าไปเนี่ยมันก็จะเรียนชื่อท่านเลยนะ แล้วก็เลขสมาชิกของท่าน ตามมติคณะกรรมการสมาคมในการประชุมคณะกรรมการครั้งที่ สองทับสองห้าหกหก เมื่อ หก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก มีมติเห็นชอบให้จัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองห้าหกห้า ในวันที่ แปด มีนาคม สองห้าหกหก เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกา ณ ห้อง Grand Convention อาคาร Grand Convention ชั้น หก โรงแรม ที เค Parade and Convention ถนนแจ้งวัฒนะ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานครนั้น ในการนี้สมาคมขอเรียนเชิญท่านเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองห้าหกห้า ในวันที่ แปด มีนาคม สองห้าหกหก เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกา ณ ห้อง Grand Convention อาคาร Grand Convention ชั้น หก โรงแรม ที เค Parade and Convention ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ กทม ทั้งนี้ ตามข้อบังคับของสมาคมสมาชิกไม่สามารถเบิกค่าพาหนะ และค่าที่พักจากสมาคมได้นะ ไปร่วมได้นะครับ แต่จะไปขอค่าพาหนะแล้วค่าที่พักไม่ได้นะ จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและเข้าร่วมประชุมตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าว ทีนี้ท้ายหนังสือฉบับนี้เนี่ยเขาจะมีนะครับ ให้ท่านเนี่ยขอความร่วมมือนะมีหมายเหตุว่าสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูรายละเอียดวาระการประชุมแล้วก็ด้านล่างอีกอีกอันหนึ่งเนี่ยจะเป็นการให้ท่านติ๊กว่า ท่านรับทราบและประสงค์จะเข้าร่วมประชุมนะครับสีเขียวนะ ถ้าเป็นสีแดงนะคือรับทราบและไม่ประสงค์เข้าร่วมการประชุมคือสมาชิกเรามีทั่วประเทศใช่ไหมครับถ้าไม่สามารถ จะร่วมประชุมได้ท่านอาจจะติ๊กรับทราบและไม่ประสงค์เข้าร่วมการประชุมก็ได้ แต่สำหรับอสสนะครับที่ อยู่ที่กทมนะครับท่านสะดวกเข้าร่วมประชุมก็มาประชุมได้เช่นเดียวกันนะ แต่นะครับไม่มีค่าพาหนะและค่าที่พักให้นะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่ต้องส่อง คิว อาร์ Code ไปคือวาระการประชุมใช่ไหมครับ ผมก็ส่องแทนท่านนะนะ นี่ครับ ในวาระการประชุมก็จะปรากฏนะครับวาระที่หนึ่งคือเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ แต่ว่าเขาก็จุดไข่ไข่ปลาไว้หมดเลยนะไม่มีเรื่องอะไรที่ ที่จะ บอกให้เรารู้ว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับวาระที่สองคือรับรองรายงานการประชุม ประจำปีสองห้าหกสี่วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับ ปีที่แล้วประชุมที่ห้องประชุมวายุภักษ์โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราแจ้งวัฒนะนะครับแล้วก็วาระที่สามคือเรื่องเพื่อพิจารณา วาระที่สี่ก็คือเรื่องเพื่อทราบวาระที่ห้าคือเรื่องอื่นๆเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นสมาชิกฌกสอสมถ้าท่าน สะดวกนะครับที่จะเข้าร่วมก็อยากให้ท่านมีส่วนร่วมเพราะว่าบางเรื่องต้องอาศัยมติ ของการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ และเรื่องสำคัญหลายเรื่องต้องผ่านมติที่ประชุมใหญ่ดังนั้นเองใครที่สะดวกสามารถจะไปร่วมได้ ก็แจ้งความประสงค์นะครับติ๊ก รับทราบและเข้าร่วมประชุมณที่ปุ่มสีเขียวนะครับ รายชื่อท่านก็จะปรากฏนะแล้วก็ไปร่วมประชุม แต่ต้องบอกว่าสมาชิกของเราล้านกว่าคนนะครับมันคงไม่สามารถไปร่วมได้แน่นอนนะถ้าไม่มีการประชุม ที่สามารถถ่ายทอดผ่านระบบ conference เช่น ที่จริงทางสมาคมน่าจะมีการถ่ายทอดนะครับให้ สมาชิกที่อยู่ที่บ้านได้รับฟังทั่วกันนะ เป็น YouTube เป็น Zoom หรือเป็นอะไรก็ได้เนาะที่สามารถจะดูได้แต่ถ้าไม่มีก็ โอกาสหน้านะครับถ้าจัดแบบนี้ก็ควรจะมีออนไลน์ด้วยนะครับเพราะว่าที่ประชุมไม่สามารถรองรับสมาชิกหลักล้านได้แน่นอนนะครับ ใครที่เข้าไปร่วมและมีบทบาทท่านก็แสดงความคิดความเห็นนะวาระไหนที่สมาคมต้องการความเห็นต้องการให้ท่านพิจารณาก็ท่านทำหน้าที่แทนสมาชิกทั่วประเทศนะครับนี่คือข่าวสารที่แจ้งท่านทราบนะประชุมวันที่ แปด มีนาคม สองห้าหกหก นะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์บอกต่อข่าวสารให้พี่น้องอสมรับทราบโดยทั่วถึงกันนะครับสวัสดีครับ